นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบแมนเชสเตอร์ซิตี้ วิเคราะห์ก่อนเกมคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศ นัดแรก บทนำและบริบทของแมตช์ ศึกคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรก ระหว่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ณสนามเซนต์เจมส์พาร์คในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบหก นี้ สัญญาณว่าเป็นเกมระดับบล็อกบัสเตอร์ของวงการฟุตบอลถ้วยอังกฤษ ในฐานะแชมป์เก่า หลังจากคว้าถ้วยในปี สองพันยี่สิบห้า ทัพสาลิกาดองมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ที่จะป้องกันแชมป์เพื่อกลับสู่เวมบลีย์อีกครั้ง และตอกย้ำความยิ่งใหญ่ภายใต้การคุมทีมของเอ็ดดี้ ฮาว สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้รายการนี้คือโอกาสสำคัญในการคว้าถ้วยรางวัลอีกใบ ในยุคของเป๊ปกวาร์ดิโอลา โดยเฉพาะในฤดูกาลที่พวกเขาโชว์ฟอร์มเก่งสลับกับความไม่แน่นอน เนื่องจากปัญหานักเตะบาดเจ็บ การแข่งขันรอบรองชนะเลิศนี้มีความสำคัญมากเนื่องจากแข่งแบบ สอง นัดเหย้าเยือน นิวคาสเซิลซึ่งมีสถิติในบ้านที่แข็งแกร่ง และรั้งอันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีก จะลงเล่นในฐานะเจ้าบ้านนัดแรกด้วยความมั่นใจ จากสถิติไม่แพ้ใครในเซนต์เจมส์พาร์คมาแล้ว สิบสาม นัด รวมถึงเคยเอาชนะซิตี้มาได้ สองต่อ หนึ่ง ในเกมลีกเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ด้านซิตี้หวังจะสร้างสถิติคว้าแชมป์รายการนี้เป็นสมัยที่ เก้า แต่จุดอ่อนในเกมรับอาจเป็นบททดสอบสำคัญของพวกเขา ฟอร์มล่าสุดและโมเมนตัม
นิวคาสเซิลเข้าสู่แมตช์นี้ด้วยฟอร์มร้อนแรง ไร้พ่ายใน สี่ นัดหลังสุดทุกรายการ และแสดงศักยภาพการโจมตีที่ดุดัน นัดล่าสุดคือการเจอกับบอร์นมัธในรอบ สาม เอฟ เอ คัพเมื่อวันที่ สิบ มกราคม จบลงด้วยสกอร์ สามต่อ สาม หลังต่อเวลาพิเศษ ก่อนชนะจุดโทษ เจ็ดต่อ หก ก่อนหน้านั้นพวกเขาชนะลีดส์ สี่ต่อ สาม ในพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม ชนะคริสตัลพาเลซ สองต่อ ศูนย์ ที่บ้านเมื่อวันที่ สี่ มกราคม และบุกชนะเบิร์นลีย์ สามต่อ หนึ่ง เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม ฟอร์มนี้เน้นย้ำถึงพลังโจมตี ยิง สิบสอง ประตูใน สี่ นัด แต่ก็เปิดเผยจุดอ่อนแนวรับที่เสีย แปด ประตู ทีมของฮาวเก่งในเกมเปลี่ยนสถานการณ์เร็ว และได้รับการสนับสนุนจากแฟนเหย้า แต่การเสียสมาธิเป็นจุดอ่อนที่เกิดซ้ำๆ ในทางตรงกันข้าม แมนเชสเตอร์ซิตี้มีฟอร์มที่ผิดหวังและไม่สม่ำเสมอ เสมอในพรีเมียร์ลีก สาม นัดหลังสุด ก่อนถล่มเอ็กซิเตอร์ซิตี้ สิบต่อ หนึ่ง ใน เอฟ เอ คัพเมื่อวันที่ สิบ มกราคม ฟอร์มในลีกประกอบด้วยเสมอไบรตัน หนึ่งต่อ หนึ่ง เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม เสมอเชลซี หนึ่งต่อ หนึ่ง เมื่อวันที่ สี่ มกราคม และเสมอซันเดอร์แลนด์ ศูนย์ต่อ ศูนย์ เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคม แม้การถล่มใน เอฟ เอ คัพจะแสดงศักยภาพการโจมตีที่โหดเหี้ยม แต่การเสมอหลายนัด ชี้ถึงการตกต่ำของโมเมนตัม ยิ่งหนักจากการบาดเจ็บ จุดแข็งของซิตี้คือการครองบอลและสร้างโอกาส แต่การพลาดโอกาสหน้าประตูและขาดหายแนวรับทำให้ความเหนือกว่าปกติลดลง เข้าสู่แมตช์นี้ โมเมนตัมของนิวคาสเซิลให้ข้อได้เปรียบเล็กน้อยในบ้าน แต่คุณภาพของซิตี้ก็สามารถลงโทษหากเจ้าบ้านบุกเกินไป ข่าวทีมและทีมตัวจริงที่คาดการณ์ แนวรับของนิวคาสเซิลได้รับบาดเจ็บหนักทำให้เอ็ดดี้ฮาวเจอปัญหาในการเลือกทีม ทิโนลิฟราเมนโตพักเพราะเอ็นร้อยหวายจากเกมบอร์นมัธร่วมกับฟาเบียนชา ข้ออาวและแดนเบิร์นพักหลายสัปดาห์ เอมิลคราฟและจาเมาลาเซลส์ก็ไม่พร้อม โดยคนหลังอาจย้ายทีมในเดือนมกราคมและยังไม่ซ้อมเต็มที่ แอนโทนีเอลังกาและวิลเลียมโอซูล่าถูกตัดออก แต่เจคอบเมอร์ฟี่คาดว่าจะฟิต การปรับตัวน่าจะเห็นลูอิสฮอลเลื่อนไปแบ็กซ้าย และเคียแรนทริปเปียแบ็กขวา ทีมตัวจริงนิวคาสเซิลที่คาดการ สี่ต่อสามต่อสาม แรมสเดล ทริปเปีย เทียว บอตแมน ฮอล โตนาลิ โจเอลินตัน กิมาไรส์ บาร์นส์ โวลเทเมเด วิซา วิกฤตอาการบาดเจ็บของแมนเชสเตอร์ซิตี้รุนแรงไม่แพ้กัน โดยเฉพาะแนวรับ ยอสกวาดิออลพักถึงอพริสาหรือพฤษภาคมจากกระดูกขาหัก รูเบน ดิอาสพัก สี่ถึงหก สัปดาห์จากเอ็นร้อยหวาย และจอห์นสโตนส์ยังขาดจากกล้ามเนื้อต้นขา ออสการ์บอบก็เจ็บเอ็นร้อยหวาย กวาดิโอลาอาจหมุนเวียนทีม โดยใช้ดาวรุ่งอย่างแม็กซ์อาลีนและอับดูคอดีคูซานอฟ คู่กับนาธานอาเก้ ทีมตัวจริงแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่คาดการ สี่ต่อสามต่อสาม ทราฟฟอร์ด ลูอิส คูซานอฟ อาลีน อาเก้ รอดรี เรนเดอร์ส แมคเคดู แบร์นาโดซินวา ฮาลัน เซเมนโย ปรับจากเดิมเนื่องจากไรยานเชอร์กี้ไม่ได้อยู่กับทีม
การวิเคราะห์แท็กติก นิวคาสเซิลน่าจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม ที่คุ้นเคย โดยเน้นกดดันสูง และเปลี่ยนสถานการณ์เร็ว เพื่อโจมตีแนวรับชั่วคราวของซิตี้ ทีมของโฮครองบอลเฉลี่ย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ในฤดูกาลนี้ แต่เก่งเกมโต้กลับ โดยมีปีกอย่างฮาวิบาร์นส์ให้ความกว้างและความเร็ว แนวรับจะเน้นความแน่นหนา แต่การบาดเจ็บอาจเปิดช่องในเซตพีซและการดวลกลางอากาศ คาดว่าจะกดดันหนักเพื่อขัดขวางการสร้างเกมของซิตี้ และอาจบังคับให้เสียบอลในแดนหน้า แมนเชสเตอร์ซิตี้จะยึดระบบ สี่ สาม สาม ที่เน้นครองบอลเพื่อควบคุมจังหวะ และเจาะแนวรับที่ขาดหายของนิวคาสเซิล ด้วยการครองบอลเฉลี่ย ห้าสิบแปดถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์พวกเขาจะเน้นจ่ายบอลอดทน โดยใช้รอดรี่เป็นตัวกำหนดจังหวะ และการเคลื่อนไหวของเออร์ลิง ฮาแลนด์เพื่อสร้างความได้เปรียบ แนวรับที่ขาดเซนเตอร์แบ็กตัวหลัก อาจทำให้เล่นเกมสูง หรือพึ่งพามิดฟิลด์ช่วยคุม ทำให้เสี่ยงถูกโต้กลับด้วยความเร็วของนิวคาสเซิล กวาดิโอลาอาจปรับโดยถอยลึกในช่วงเปลี่ยนสถานการณ์ เพื่อรักษาคลีนชีตนัดเยือน การดวลกลางสนาม กิมาไรส์ปะทะรอดรี่จะเป็นจุดสำคัญ โดยทั้งสองทีมปรับตัวได้รวดเร็วหากเกมเปิดกว้าง ผู้เล่นคนสำคัญที่น่าจับตามอง สำหรับนิวคาสเซิล บรูโน่ กิมาไรส์ คือหัวใจกลางสนาม ควบคุมเกมด้วยวิสัยทัศน์และความดุดัน มีอัตราการจ่ายบอลแม่นยำสูงและตัดบอลสำคัญ ความสามารถเปลี่ยนจากรับเป็นรุก อาจรบกวนจังหวะของซิตี้ ฮาวิบาร์นส์ที่ฟอร์มยิงประตูดี เพิ่งยิงคู่ ให้การวิ่งทะลุและจบสกอร์ อาจใช้ประโยชน์จากช่องว่างของแนวรับซิตี้ที่ขาดประสบการณ์ โยอานวิสซาเพิ่มความคล่องตัวในแนวรุก การกดดันสูงของเขาสำคัญในการขัดขวางการสร้างเกม สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เออร์ลิง ฮาแลนด์ยังคงเป็นภัยคุกคามสูงสุด การจบสกอร์เฉียบคม นำลีกในจำนวนประตู สามารถลงโทษความผิดพลาดใดๆ รอดรีด้วยความเยือกเย็นในการครองบอลและการแย่งบอลจะสำคัญในการปกป้องแนวรับ แบร์นาโด ซินวา ด้วยความคิดสร้างสรรค์และการเลี้ยงบอล อาจปลดล็อกแนวรับนิวคาสเซิลด้วยการเล่นที่ซับซ้อน และแอสซิสต์ให้ฮาแลนด์ สถิติการพบกันและบริบททางประวัติศาสตร์ ในประวัติศาสตร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ครองสถิติการพบกัน ด้วยชัยชนะ สามสิบสี่ ครั้งต่อนิวคาสเซิล สิบ ครั้ง และเสมอ แปด ครั้งจาก ห้าสิบสอง นัด ซิตี้ชนะส่วนใหญ่ในช่วงหลัง แต่ชัยชนะ สองต่อ หนึ่ง ของนิวคาสเซิลในบ้านเมื่อพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สร้างความมั่นใจ แสดงว่าพวกเขาสามารถพลิกเกมได้ที่เซนต์เจมส์ การพบกันในคาราบาวคัพครั้งก่อนๆ มักสูสี ตัดสินด้วยจุดเล็กน้อย ส่งผลต่อ mindset นิวคาสเซิลจะใช้สถานะแชมป์เก่าเป็นแรงบันดาลใจ ขณะที่ซิตี้อาจเล่นอย่างระมัดระวัง เพื่อหลีกเลี่ยงการขาดเปรียบในนัดแรก ข้อมูลเชิงสถิติ ในฤดูกาลพรีเมียร์ลีก สองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงหกสิบเก้า นิวคาสเซิลยิง สามสิบสอง ประตูจาก ยี่สิบเอ็ด นัด แต่เสีย ยี่สิบเจ็ด ประตู สะท้อนสไตล์สนุกแต่รั่ว ครองบอลเฉลี่ย ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์และฟอร์มเห้าแข็งแกร่ง ยิงชุด สิบสอง ประตูใน สี่ นัดหลัง แต่ทีมเยือนใช้ประโยชน์จากแนวรับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ยิง สี่สิบห้า ประตู เสียเพียง สิบเก้า ครองบอลเหนือกว่า ราว ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์และสร้างช็อต สองร้อยยี่สิบสี่ ครั้งใน ยี่สิบเอ็ด นัด เอ็กซ์ จี อยู่ที่ สี่สิบจุดสองสี่ แสดงถึงประสิทธิภาพ แม้การเสมอหลังจะชี้ปัญหาการจบสกอร์ การแบ่งเห้าเยือนให้เปรียบนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์ที่ไร้พ่าย ขณะที่สถิติเยือนของซิตี้แข็งแกร่งแต่ถูกทดสอบจากอาการบาดเจ็บ
พยากรณ์แฮนดิแคปเอเชีย อัตราต่อรองแฮนดิแคปเอเชียปัจจุบันให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเต็งลบ ศูนย์จุดสองห้า อัตราประมาณ สิบเอ็ดทับสิบสี่ และนิวคาสเซิลบวก ศูนย์จุดสองห้า ที่ แปดทับเก้า ด้วยคุณภาพของซิตี้แต่จุดอ่อนแนวรับและความแข็งแกร่งเหย้าของนิวคาสเซิลผมพยากรณ์ว่านิวคาสเซิลบวก ศูนย์จุดสองห้า จะครอบคลุม ให้มูลค่าในแมตช์ที่อาจสูสี โดยสาลิกาดงไม่แพ้
การพยากรณ์และสรุป นัดเปิดรอบรองชนะเลิศนี้สูสีมาก โมเมนตัมและข้อได้เปรียบเหย้าของนิวคาสเซิลปะทะกับความลึกทีมและแท็กติกที่เหนือกว่าของซิตี้ หลักฐานชี้ถึงผลเสมอที่มีสกอร์สูง ราว สองต่อ สอง ทำให้ซิตี้ได้เปรียบรวมผลในนัดที่ สอง สถานการณ์สำคัญรวมถึงนิวคาสเซิลใช้เซตพีซหรือโต้กลับเพื่อชนะหวิว หรือซิตี้ครองบอลเพื่อชนะเยือน หากฮาแลนด์ฟอร์มดี สุดท้ายคาดว่าจะเป็นแมตช์ที่น่าตื่นเต้น ที่ความอดทนของซิตี้จะเด่นในระยะยาว แต่จิตวิญญาณของนิวคาสเซิลทำให้เป็นนัดแรกที่สูสี การพยากรณ์สุดท้าย เสมอ สองต่อ สอง
ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์แมตช์นี้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ ให้เพื่อนแฟนบอลของคุณ และกดติดตาม RE07 Channel เพื่อรับชมการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจาะลึกทุกสัปดาห์ การสนับสนุนของคุณคือพลังในการเดินหน้าของเรา